สวัสดีครับ เมฆพยัคฆ์มอสุดสยามครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่าเนี่ย
ครับใช่
วันนี้เคยชกกันที่ที่ราชดำเนินใช่ไหมนะวันนั้นชนะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับชนะมา
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยละบาทครับ
ไม่ไม่น้ำหนักน้ำหนัก
อ๋อแรกเหรอร้อยสามสองครับ โอ้
วันนี้ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
มันบีบลงไหมหรือว่าหรือว่าวันนั้นไปปล่อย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 
ปล่อยปล่อยครับ
อ๋อวันนี้เวทเวทร้อยยี่สิบห้าโอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ
ตึงไหม
ไม่ตึงเท่าไหร่
เราซ้อมอยู่ที่เพชรบูรณ์หรือที่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อค่ายทหารเหรอ
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันได้
สิบสิบห้าวันได้ครับ
เราเป็นมวยไงมวยหมัดมวยฝีมือหรือว่าจะเรียกว่ามวยเข่า
มวยเข่าครับ
ก็เข่าชนเข่าอะนะ
ใช่ครับ
โตชกมวยมากี่กี่ไฟต์ได้ในชีวิตเนี่ย
สามสิบสี่สิบครั้งครับ
น้อยจังคิดว่าน่าจะน่าจะเกินมากกว่านี้นะ
ไปเลย
อ่ะ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักไปปล่อยหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
เมื่อเช้าลดไปเท่าไหร่
ลดไปจุดสองครับหนึ่งจุดสอง
จุดสองสบายสบายนะสามไฟต์หลังผลงานเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เอ่อชนะสามไฟต์ติดนะครับ
สามชนะสามไฟต์ติดนะเวทนี้ต้องคุมไม่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเรื่องสบายสบาย
คุมมาครับ
สักสี่ห้าโลน่าจะมีนะ
ใช่ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์เราวันนี้คู่เปิดหัวด้วย
ฝากเชียร์เมฆพยัคฆ์มอสุดสยามด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับ
สุวรรณเล็กวันนี้ก็เจอกับเมฆพยัคฆ์เราเคยเจอเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
ก็แพ้เขาครับ
ที่ไหนที่ที่
ที่ราชดำเนินนี่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสองหรือเปล่า
วันนี้ร้อย
ยี่ห้า
เวทตัวเองไหมร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
ก็เพิ่งลดเหมือนกันครับร้อยยี่ห้า
ปกติเราชกล่าสุดในร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยสามสองร้อยยี่แปด
โอ้
ร้อยสามสิบครับ
ลงมา มันตึงไหมตึงไหมยังว่าตึงไหม
ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะไม่มีปัญหาซ้อมทีเด็ดนะนะซ้อมมากี่วันอ่ะ
ครับ ครับ ก็ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวันสบายสบายรถสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองเนี่ยครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
เราเป็นมวยอะไรมวยเดินร่วมมวยฝีมือ
มวยเดินครับมวยเข่าครับ
เมฆพ เมฆพยัคฆ์นี่ยังไงหมัด
ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
เข่าชนเข่าอะนะเราชกมวยมาเกินร้อยไหม
ก็ร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่าอยู่นะ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะสางแคสวันนี้ง่ายๆ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็วันนี้ผมจะทำเต็มที่ครับ ผมจะเอาชัยชนะฝากคนโคราชให้ได้ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ